เราจะเย็บออกมาแล้วนะคะ จะได้ในลักษณะประมาณนี้เลยนะ อันนี้ด้านนอก อันนี้คือด้านใน ด้านนอก และเย็บด้วยวิธีการตัดต่อขา เย็บด้วยวิธีการตัดต่อขา อันนี้เดิมทีขาของเขาจะยาวแบบนี้นะคะ จะยาวแบบนี้ ลูกค้าต้องการสั้นประมาณนี้ ถ้าเราตัดต่อนะตัดต่อก็คือเอาส่วนของปลายขาหรือริมเดิมเอามาต่อนะกรณีตัดต่อให้เราตัดเท่ากับตามที่ต้องการ ตัดเท่าความยาวตามที่ต้องการ ตัดเลย เสร็จแล้วเรามาตัดแยกตัวปลายขา ตัดแยกปลายขาให้เหลือเศษผ้าตรงนี้นะคะ ให้เหลือโดยห่างจากจุดพับออกมาประมาณ1เซนติเมตรนะโดยประมาณ1เซนติเมตร ตัดมองให้มันเสมอเสมอกัน ทั้งสองข้างทำเหมือนกัน เพราะเราจะเอาตัวนี้ไปต่อนะไปต่อตรงนี้นะคะทำไมไม่พับเย็บไปเลย กางเกงบางตัว ถ้าเป็นปลายขาธรรมดานะเราไปพับเย็บได้เลย แต่ถ้าตัวนี้นะคะ เราก็ต้องถามลูกค้าก่อนว่าต้องการเก็บปลายขาเดิมไหม เพราะว่าปลายขาเดิมมันสวย ลูกค้าก็จะบอกว่าสวยดีเนาะงั้นขอเป็นตัดต่อแล้วกันนะมันจะได้แบบเหมือนต้นฉบับนะเหมือนต้นฉบับมาพอเราตัดตัวนี้เหลือ1เซนติเมตรนะเหลือริม1เซนติเมตรเราก็เลาะได้เลยนะเลาะแยกเลาะเอาริมเดิมออกนะคะเลาะเอาด้ายออกให้หมดเลยนะคะทำทั้งสองข้าง ตัวนี้พี่อารีมี2ตัว เราก็ทำการเลาะแบบนี้เลยนะ เลาะโดยรอบ เลาะเสร็จแล้วก็เอาเศษด้ายนะออก พอเราเลาะเรียบร้อยเราก็ค่อยๆเอาเศษด้ายพวกนี้ออกนะคะ ขั้นตอนต่อมาให้เราเช็คช่วงปลายขาแล้วก็ปลายของขอบที่เราจะเอามาต่อกัน เช็คว่าเขาเท่ากันไหม ถ้าไม่เท่า เย็บให้มันเท่ากันก่อน ก่อนที่เราจะนำมาประกอบ ส่วนตัวนี้เขาเท่ากันนะเขาเท่ากันนะคะ ก็ไม่ได้ต้องแก้อะไร พอได้แบบนี้แล้วนะ ตรงตำแหน่งที่เป็นจุดต่อที่มันมีความหนา ใช้ค้อนทุบเบาๆนะใช้ค้อนทุบมันจะได้อ่อนๆ เวลาเย็บจะได้ง่าย พอได้แบบนี้แล้วเตรียม ด้ายยีน ซึ่งด้ายยีน ของพี่รีมีจำกัดนะคะโทนสีมีไม่เหมือนเขา ก็เลยจะใช้ ด้ายแบบธรรมดา แต่ด้ายธรรมดา เนื้อด้ายหรือเส้นด้ายของเขาจะบาง นะเส้นด้ายจะบางเราก็เลยต้อง เดินเป็นสองเส้นนะคะเดินสองเส้น เพื่อให้มันมีความหนามีความใหญ่ ดูแล้วมันจะได้เนียนๆถ้าใช้เส้นเดียวมันจะไม่สวย ตัวเส้นด้ายมันจะแฟบนะมันจะแฟบลงไปนะมันไม่สวย เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ด้ายธรรมดาทดแทนด้ายยีน นะด้วยสีที่มันลงตัวนะก็จะต้องใช้สองเส้นนะต้องใช้สองเส้น จุดที่มีความหนา ช่วงนี้ใช้ค้อนทุบเบาๆ นะคะ ค่อยๆทุบ มันจะได้แบบบางๆอ่อนๆนะคะเวลาไปเย็บมันจะได้ง่าย หรือบางท่านก็อาจจะเลาะตรงนี้นะคะเลาะ ผ้าที่อยู่ด้านในออก เลาะออกเพื่อให้ผ้ามันบางใช้วิธีนั้น ได้เหมือนกัน นะ ตัวนี้เหมือนกันนะคะตัวนี้เป็น อันนี้ไม่หนาแต่อันเนี้ย ที่มันเย็บเข้าถ้ำ ตรงเนี้ย มันจะหนา ทุบเบาๆนะระวังผ้ากางเกงขาด เช็คอีกรอบหนึ่งนะคะด้านถูกกับด้านถูกวางชนกัน มาเช็คดูช่วงตะเข็บที่มันมีการล้มตะเข็บเขาจะต้องต่อเนื่องกันแบบนี้นะคะ ด้านล้ม มันจะอยู่ด้านเดียวกัน อันนี้ถูกข้างแล้ว เมื่อเช็คปลายขาถูกข้างแล้วนะคะ ความใหญ่ของขาและของตัวที่จะเอามาต่อเท่ากัน ให้เราวางแบบนี้แล้วประกบตัวนี้นะคะประกบแบบนี้กลับด้านแบบนี้ จับนะครอบเข้าไปนะครอบเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้ววางริมที่มันถูกตัด ให้ประกบด้านเดียวกัน นะ รอยต่อล็อกรอยต่อก่อนให้รอยต่อ กับรอยต่อให้เขาอยู่ตรงกันนะ ถ้าตำแหน่งนี้ผ้าหนามากให้เราตัดด้านในใช้วิธีการตัดด้านในออก มาล็อกช่วงข้าง ของพี่รีด้านข้างเท่ากัน บางกรณีนะบางกรณีที่เราตัดผ้าแบบนี้เนี่ยตรงนี้นะคะบางครั้งมันจะมีความหลุดลุ่ย เพราะว่าด้ายถูกตัดนะคะมันอาจจะหลุดลุ่ยตำแหน่งนี้นะคะ ให้เราเย็บย้ำหน่อยนะเดี๋ยวพี่รีจะไปเย็บย้ำนิดนึงช่วงนี้ช่วงปลายปลาย เย็บย้ำ เพื่อเพิ่มความแน่นให้เขานะคะ แต่ตอนนี้ขอกลัดไว้ก่อนนะ กลัดเข็มหมุด ขาทั้งสองข้างทำเหมือนกัน ขาทั้งสองข้างทำเหมือนกัน พอเราล็อกไว้เรียบร้อย เย็บรอบปลายขา เวลาเย็บ เราจะเย็บให้ห่างจาก รอยเย็บเดิมนะคะมาดูที่ตัวขอบเขาจะมีรอยเย็บเดิม เราจะเย็บให้ห่างมาทางริมฝั่งนี้นะคะ ห่างกันประมาณ1ขีดนะคะครึ่งของ1กระเบียด ครึ่งของ1กระเบียด มาดูที่ประมาณครึ่งนิ้วก่อนนะประมาณครึ่งนิ้ว ก็ประมาณนี้นะคะนิดเดียว นิดเดียว อันนี้ครึ่งนิ้วอันนี้1กระเบียดก็คือครึ่งของครึ่งนิ้ว มันครึ่งของ1กระเบียดนะคะหรือเราเรียกว่า1/8นะคะตำแหน่งนี้นะคะ1ช่อง เนี่ยเราจะเย็บห่างนิดเดียว นะ มาเดี๋ยวพี่รีไปเย็บรอบนี้ก่อนนะ ทั้งสองข้างทำเหมือนกันเลย ด้ายที่ใช้นะด้านบน พี่รีเดินเป็น2เส้นนะ2เส้น ใส่ในเข็มเลยนะคะใส่ในเข็มพร้อมกัน ตัวเข็มเราส่วนใหญ่เราจะใช้ประมาณเบอร์16หรือไม่ก็เบอร์18นะแต่ว่าจากบางตัวถ้าใช้เข็มเบอร์ใหญ่มันขาดนะสมมุตินะด้ายมันขาดเนาะเราใช้เข็มเบอร์ใหญ่ เราสามารถลดลงได้นะอย่างตัวนี้พี่รีใช้แค่เข็มเบอร์14นะคะ ข้างบนเดิน2เส้นข้างล่าง พี่รีก็กรอนะกรอเส้นด้ายพร้อมกันเลยนะให้มันเป็น2เส้น อันนี้2เส้นนะเราก็ไม่ต้องกรอเยอะ กรอออกมาแค่ พอใช้นะคะกรอคืออะไรก็คือแบบ ม้วนนะม้วนด้ายเข้ามาในกระสวยอันนี้กระสวยอันนี้กระโหลกนะคะ ข้างบนเดิน2เส้นข้างล่างเดิน2เส้น เพื่อให้ได้ เส้นด้ายที่มันใหญ่ ใกล้เคียงหรือให้มันดูแบบเนียนๆกับด้ายยีน มาต่อมานะคะเราก็จะมา เย็บโดยรอบ ถ้ามันหลุดหรือมันเริ่มแบบ แยกนะเริ่มแยกจากกัน ให้เราเย็บล็อกไว้เลยนะคะตำแหน่งช่วงนี้ ให้เราเย็บล็อก มันจะได้แบบแน่นๆ เราจะเริ่มเย็บนะคะเริ่มเย็บ ตำแหน่งที่เป็นรอยต่อ จุดไหนที่เป็นรอยต่อให้เราวางช่วงต่อให้มันเท่าๆกัน ตะเข็บ มันจะต้องล้มไปในทิศทางเดียวกันนะไม่งั้นถ้าล้มไปคนละที่แสดงว่าเราสลับข้างกัน เดี๋ยวเราจะเย็บโดยการวางตัวขอบอยู่ด้านบน วางขอบอยู่ด้านบน เย็บห่างจากรอยเย็บเดิมออกมาประมาณ1/8นะ1/8หรือครึ่งของ1กระเบียดนะ จุดเริ่มต้นนะคะเย็บย้ำเดินหน้าถอยหลังเย็บย้ำด้วยนะคะ นะพี่อารีเย็บย้ำแล้วนะ นี้ค่อยๆเย็บเพราะว่า กลัวเข็มหัก <laughs> เพราะมันหนานะมาทีนี้เราก็เย็บ มาเรื่อยๆนะเย็บมาเรื่อยๆวางริมให้เขาเท่ากัน เย็บห่างจากรอยเย็บเดิม ออกมาประมาณ นิดนึงนะคะออกมาประมาณ1/8ไม่ถึง1ตีนผีนะคะไม่ถึง1ตีนผีนะ เข็มหมุดเอาออกทีละจุด เข็มหมุดออกทีละจุดรอยต่อ เขาจะเท่ากัน นะรอยต่อเขาจะเท่ากันหรือกางเกงบางตัวมันก็อาจจะมีคลาดเคลื่อนบ้างเล็กน้อยนะคะ ฝีเข็มเราจะใช้ฝีเข็มแบบ ตำแหน่งนี้นะพี่อารีจะใช้ประมาณเบอร์2ถี่กว่าปกตินิดนึงนะคะปกติก็ประมาณเบอร์2กว่าๆนะอันนี้แล้วแต่แต่ละท่านนะคะก็คือให้มันถี่กว่าปกติ ให้มันถี่กว่าปกติ ถึงจุดเริ่มต้น เย็บย้ำถ้าผ้าหนามากให้เราใช้มือหมุนเอาได้นะ ค่อยๆหมุนนะคะอันนี้พี่อารีใช้มือหมุนช่วย มือหมุนเพื่อให้มันถอยหลังนะคะ อันนี้ต้องค่อยๆทุบเบาๆทุบทีๆทุบทีๆแต่ว่าทุบเบาๆ เพราะว่าพี่อารีเคยแต่ก่อนทุบแรงนะคะทำให้ผ้าลูกค้าขาดมาแล้วนะจ๊ะ ต้องระวังนิดนึง แต่ถ้าเราทุบไปทุบมาคือแบบยังไงมันก็ดูหนาถ้ามันหนาเกินไปคือต้องเลาะอย่างเดียวนะคะต้องเอาออกเอาด้านในออกอย่างเดียวนะ โอเคมาของพี่อารีได้แล้วนะคะมาต่อมาเดี๋ยวเราจะมาเย็บเลยนะ ยัดไปด้านในนะ แล้วเราก็จะมาเย็บด้านนอกนะคะเย็บด้านนอก เขาก็จะ มาเย็บทับโดนด้านล่าง อันนี้เราก็ต้องค่อยๆระวังด้วยนะคะเวลาเย็บเพราะบางทีเย็บไม่โดนด้านล่างก็มีนะ จับพับนะเอาตะเข็บเข้าไปด้านใน เอาตะเข็บเข้าไปด้านในเริ่มจากตำแหน่งรอยต่อ จุดเริ่มต้นนะจุดเริ่มต้นเราจะใช้ แบบเข็มถี่นะเข็มถี่เพราะเราจะเย็บทับ เข็มถี่พี่อารีประมาณใช้ประมาณเบอร์2นะ เย็บได้เลย เย็บทับรอยเย็บเดิม เย็บถี่ประมาณครึ่งนิ้วหรือประมาณ1 เซนติเมตร แล้วเราก็ เอาเข็มลงก่อนเนาะเอาเข็มขึ้นแล้วก็ปรับเข็ม ปกติหรือห่างกว่าปกติที่เราเคยเย็บนะอันนี้แล้วแต่ว่าตะเข็บเดิมของด้ายยีนของเขานะตะเข็บของเขามันมีความห่างเท่าไหร่เราก็เอาให้มันเหมือนเหมือนกัน ถี่เกินก็ไม่สวยห่างเกินก็ไม่สวยนะคะ พี่อารีใช้ประมาณเบอร์เครื่องนี้นะ ประมาณเบอร์3กว่าเบอร์3นิดๆ ดูด้านล่างด้วยนะดูด้านล่างให้แบบเหมือนให้มันพับไปตรงๆนะคะ เวลาเย็บจะไม่ดึงผ้านะคะ เราจะช่วยดันผ้าไปข้างหน้า แต่ไม่ใช่แบบดันมากนะ ดันแบบพอสวยงามนะคะ ดูข้างล่างด้วยนะ ดูข้างล่าง พับตรงนี้ให้มันเท่าเดิม แล้วก็ดูข้างล่างด้วย เย็บทับรอยเดิม บางครั้งนะคะ เวลาเราเย็บแบบเนี้ย มีโอกาสที่เย็บไม่โดนด้านล่างเป็นจุดๆก็มีนะคะ พี่รีบ่อยมากนะคะ บ่อยมาก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเล็งนิดนึงนะ เล็งดูด้านล่าง เย็บดันผ้าช่วย สวยนะคะ สวย เส้นด้ายหนาเหมือนด้ายยีนเลย <laughs> เหมือนด้ายยีนเลย จับยัดเข้าไป ถ้าเย็บแล้วนะคะ ข้างบนโอ้ข้างนอกนะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีรอยเดิม ด้านในเขาก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะเหมือนไม่ตกร่อง เว้นแต่ว่าเวลาเราเย็บแล้วเราจับผ้าไม่ดีนะคะ มันก็มีโอกาสตกร่องเยอะเหมือนกัน แต่ถ้าเย็บดีๆเขาก็จะพอดีนะคะ เขาจะพอดี อันนี้ด้านใน อันนี้ด้านนอก ตำแหน่งนี้นะคะ ของพี่อารีค่อนข้างจะหนานิดนึงนะคะ เราก็ช่วยใช้มือหมุนบ้างนะคะ ใช้มือหมุนช่วย แต่ถ้ามันหนามากจนเกินไปนะ อันนี้ต้องตัดเล็มออกนะ อันนี้พี่อารีใช้มือช่วยหมุนนะคะ ช่วยหมุนค่อยๆขยับ ยกตีนผีช่วยบ้างเล็กน้อย ค่อยๆขยับผ้าไปนะ อันนี้ใช้มือหมุนช่วยได้นะ เช็คดูด้านล่าง เพราะว่าพี่อารีกลัวเข็มหักนะคะ ตกใจ เวลาเข็มหักมา มันตกใจ มันสะดุ้ง พอถึงเหตุการณ์ปกติเราก็ เย็บตามปกตินะคะ บางท่านเขาก็จะแบบมืออาชีพนิดนึงเขาก็เย็บได้สบายมากนะ อย่างเรา นานๆทีเราทำแล้วก็ค่อยๆเย็บนะคะค่อยๆเย็บไป พอถึงจุดเริ่มต้นนะคะ ใช้ฝีเข็มถี่ พี่อารีใช้ประมาณเบอร์ 2นะคะ หรือน้อยกว่าเบอร์ 2ก็ได้ เพื่อเราจะเย็บทับนะเพื่อเราจะเย็บทับจุดเดิม เราไม่อยากย้ำหรือบางท่านย้ำเราก็ไม่ต้องปรับถี่นะคะ อันนี้เราเย็บทับ ขอใช้มือหมุนนิดนึงมันหนา <laughs> กลัวเข็มหักนะคะพี่อารีใช้มือหมุน โอเคเสร็จเรียบร้อยนะคะทับกันมาประมาณ ครึ่งนิ้ว นะหรือเยอะกว่านั้นนิดนึงได้อยู่ อันนี้ข้างนอกนะคะข้างนอก อันนี้จุดทับจุดทับเราจะใช้เข็มถี่นิดนึงนะคะเอาทับกัน ทุกขาทำเหมือนกัน ทุกขาทำเหมือนกันนะ